บางครั้งการเหนือคนอื่นไม่ได้เกิดจากความสามารถที่ยิ่งใหญ่ หรือความพยายามที่มากมาย แต่เกิดจากการเข้าใจจิตวิทยาเพียงเล็กน้อย การปรับตัวและสังเกตเพียง 1%ก็สามารถเปลี่ยนวิธีที่คนอื่นมองคุณ ทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ มีเสน่ห์ และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงกว่าคนทั่วไป หลายคนอาจคิดว่าการเป็นคนเหนือคนอื่นต้องใช้ความรู้ ความสามารถ หรือความพยายามมหาศาล แต่ความจริงแล้ว การปรับใช้จิตวิทยาเพียงเล็กน้อยแค่ 1%ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนในชีวิตประจำวันได้ บทความนี้จะเผยเคล็ดลับจิตวิทยาเล็กๆ แต่ทรงพลัง ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน เพื่อก้าวเหนือคนอื่นอย่างเงียบๆ แต่เห็นผลชัดเจน 1. การสังเกตอย่างตั้งใจ เพียงแค่คุณสังเกตพฤติกรรมคนรอบตัว และสภาพแวดล้อมรอบๆ อย่างละเอียด คุณจะสามารถเข้าใจความคิดและอารมณ์ของคนอื่นได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ การสังเกตนี้ช่วยให้คุณตอบสนองอย่างเหมาะสม และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น การสังเกตอย่างตั้งใจของคนที่ใช้จิตวิทยา การฟังระหว่างบรรทัด เสียงและน้ำเสียง เสียงที่สูงขึ้นอาจเป็นการปกป้องตัวเอง เสียงที่แผ่วลงบ่งบอกความเหนื่อยหรือไม่มั่นใจ จังหวะการพูด ถ้าพูดเร็วเกินไปอาจพยายามปกปิดบางอย่าง หรือไม่อยากถูกขัดจังหวะ แต่ถ้าพูดช้าและเว้นระยะ อาจกำลังเลือกคำพูดอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ไม่ได้พูด บางครั้งความจริงอยู่ในสิ่งที่เขาเลี่ยงไม่พูด เช่น เวลามีการถามตรง แต่กลับตอบเลี่ยงไปที่เรื่องอื่น ต่อมา การอ่านภาษากายแบบละเอียด ดวงตา ดวงตาคือหน้าต่างของจิตใจ ถ้าเลี่ยงสายตาบ่อยแสดงถึงความไม่มั่นใจ หรือกำลังซ่อนความรู้สึก มือและแขน การกอดอกไม่ใช่แค่ท่าปกติ แต่บ่งบอกการป้องกันตัวเอง หรือไม่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ เท้า เท้ามักชี้ไปทางที่อยากไป เช่น ถ้าคุยกับคุณแต่เท้าหันไปทางประตู แสดงว่าอยากจบการสนทนา รอยยิ้ม แท้จริงแล้วมีหลายแบบ เช่น รอยยิ้มสุภาพ รอยยิ้มกดดัน และรอยยิ้มจริงใจที่แสดงออกพร้อมกับแววตา ต่อมาการสังเกตพลังงานในห้อง บรรยากาศเงียบเกินไป บ่งบอกถึงความกดดันหรือมีเรื่องที่ไม่ได้พูด เสียงหัวเราะกระจายไปทั้งกลุ่ม สื่อถึงความผ่อนคลายและความไว้ใจ เสียงเงียบหลังจากบางประโยค มักเกิดขึ้นเมื่อมีใครพูดถึงเรื่องอ่อนไหว หรือความจริงที่ทุกคนไม่อยากพูดถึง ต่อมาการดูรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันเห็น การเลือกใช้คำพูด คนที่พูดบ่อยๆว่าลองดู แสดงว่าไม่มั่นใจเต็มร้อย ส่วนคนที่พูดว่าทำได้แน่นอน แสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง การแต่งตัวและของใช้บ่งบอกบุคลิกและลำดับความสำคัญ เช่นคนที่รองเท้าสะอาดมาก มักเป็นคนใส่ใจรายละเอียด การเปลี่ยนสีหน้าเฉียบพลัน เช่น พูดถึงหัวข้อหนึ่ง แล้วสีหน้าเปลี่ยนไปทันที นั่นคือจุดที่เขามีอารมณ์ หรือความรู้สึกแรงกล้า และการสังเกตตัวเองควบคู่กัน จับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน อาจเป็นเพราะร่างกายคุณตอบสนองต่อพลังงานที่อีกฝ่ายส่งมา ทบทวนการตีความ บางครั้งสิ่งที่คุณสังเกตอาจสะท้อนมุมมองส่วนตัว ดังนั้นต้องถามตัวเองเสมอว่า นี่คือสิ่งที่เขาสื่อจริง ๆ หรือเป็นสิ่งที่ฉันตีความ การฝึกสติหรือ mindfulness ยิ่งคุณอยู่กับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งสังเกตรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น ความเหนือกว่าที่ได้จากการสังเกต ได้เปรียบในการเจรจาและการทำงาน เพราะคุณรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายลังเลหรือมั่นใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกกว่า คนเราชอบคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพูดเยอะทำให้คุณเป็นที่ไว้ใจ ป้องกันความเสี่ยง จับได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าใครกำลังไม่จริงใจหรือมีเจตนาแอบแฝง เสริมเสน่ห์ในตัวคุณ เพราะคุณกลายเป็นคนที่มีเซนส์อ่านคนได้ และนั่นคือเสน่ห์ลับที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการสังเกตอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่มอง แต่คือมองลึกกว่าคนทั่วไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้จิตวิทยาเหนือกว่าคนอื่นแบบไม่ต้องแสดงออกมากมาย 2. การใช้คำพูดที่เลือกสรรคำพูดเล็กๆ แต่ถูกชัดเจนใช้ สามารถสร้างความประทับใจและความเชื่อใจได้ง่าย เช่น การชมเชยอย่างจริงใจ หรือการถามคำถามที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าเขาได้รับความสนใจอย่างแท้จริง เลือกคำที่ให้พลังบวก คำพูดเชิงบวกเป็นเหมือนพลังงานที่ส่งไปยังผู้ฟัง คนที่ใช้คำพูดแบบนี้จะดึงดูดผู้คนได้มากกว่า ในเชิงจิตวิทยา คำพูดบวกช่วยกระตุ้นโดปามีน ฮอร์โมนแห่งความสุขในสมอง ทำให้ผู้ฟังเปิดใจมากขึ้น ต่อมาใช้คำถามมากกว่าคำสั่ง คำถามทำให้ผู้ฟังรู้สึกเป็นเจ้าของคำตอบ ไม่ถูกบังคับ จิตวิทยาเรียกว่า principle of autonomy คือมนุษย์ต้องการรู้สึกว่าตนเองเลือกได้ ไม่ได้ถูกควบคุม การใช้คำถามเช่น คุณคิดว่าแบบไหนน่าสนใจที่สุด จะทำให้อีกฝ่ายเต็มใจเสนอความคิดเห็น มากกว่าคำสั่งว่าทำอันนี้ไปเลย และใช้คำพูดกระชับแต่ลึก การพูดยืดยาวมักทำให้ความหมายอ่อนลง ในขณะที่คำสั้นๆ แต่ตรงใจจะกระแทกความรู้สึกทันที ความกระชับทำให้สมองผู้ฟังประมวลผลง่าย และจำได้แม่น การเลือกคำที่ตรงกับอารมณ์ผู้ฟัง คนที่ใช้จิตวิทยาจะปรับภาษาให้ตรงกับสภาพใจของผู้ฟัง หากผู้ฟังเศร้า ใช้คำว่า เข้าใจคุณนะ หากผู้ฟังตื่นเต้น ใช้คำว่า สุดยอดเลย
สิ่งนี้เรียกว่า mirroring words หรือการสะท้อนทางภาษา เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเราอยู่ในจังหวะเดียวกัน ต่อมาเว้นจังหวะให้คำพูดทรงพลัง จังหวะการพูดคือศิลปะที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ สมองคนเราจะให้หมายความเพิ่มขึ้นกับประโยคที่ตามมาหลังการหยุดเล็กน้อย ฉะนั้น ความเหนือกว่าที่เกิดจากการใช้คำพูดที่เลือกสรรดูมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือ เพราะคุณพูดแต่สิ่งที่มีค่า ไม่ฟุ่มเฟือย เข้าถึงใจผู้ฟังได้ง่าย เพราะคุณเลือกคำที่ตรงกับความรู้สึกของเขา มีอำนาจโดยไม่ต้องบังคับ เพราะคุณชี้นำด้วยคำถามไม่ใช่คำสั่ง สร้างความทรงจำที่ยาวนาน เพราะคำพูดที่สั้น กระชับและทรงพลัง มักฝังอยู่ในใจผู้ฟัง คนที่ใช้จิตวิทยาในการเลือกคำพูดจึงไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ทุกประโยคคือคมและตรงใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหนือกว่าคนอื่น แบบดูเป็นธรรมชาติ
3. การรู้จักความเงียบ หลายครั้งการไม่พูดมากแต่ฟังมาก คือการใช้พลังของความนิ่ง คนที่เงียบแต่ใส่ใจมักดูน่าเชื่อถือและมีเสน่ห์ คนรอบตัวจะอยากเข้าหาและแชร์ความคิดกับคุณมากขึ้น ความเงียบกลับกลายเป็นพลังลับ ที่ทำให้บางคนเหนือกว่าคนอื่นอย่างน่าทึ่ง คนที่ใช้จิตวิทยาเข้าใจดีว่า ความเงียบไม่ใช่การขาดการสื่อสาร แต่คือการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดแบบหนึ่ง ทำไมความเงียบถึงทำให้เหนือกว่า เงียบเพื่อฟังให้ลึกกว่า คนทั่วไปฟังเพื่อจะตอบกลับ แต่คนที่ใช้จิตวิทยาฟังเพื่อจะเข้าใจ ความเงียบของเขาคือการเว้นที่ว่างให้ได้ยินทั้งคำพูด ภาษากายและอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ เงียบเพื่อให้คนอื่นเปิดใจ เมื่อคุณไม่รีบพูดไม่รีบแทรก คนตรงหน้าจะค่อยๆ คลายกำแพงและเล่าความจริงออกมา ความเงียบจึงทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงความจริง เงียบเพื่อสร้างอำนาจ ในการสนทนา คนที่ไม่เร่งพูดจะถูกมองว่ามีความมั่นใจและมีน้ำหนักกว่า เพราะเขาเลือกที่จะพูดเฉพาะตอนที่จำเป็น เงียบเพื่อควบคุมสถานการณ์ ในการเจรจาหรือเถียงกัน ความเงียบทำให้อีกฝ่ายไม่แน่ใจว่าคุณคิดอะไร ส่งผลให้เขาเผลอแสดงไพ่ในใจออกมาก่อน ความเหนือกว่าที่เกิดจากการรู้จักใช้ความเงียบ น่าเชื่อถือและดูมั่นใจ เพราะไม่ต้องเรียกพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูด เข้าใจคนอื่นได้มากกว่า เพราะความเงียบเปิดพื้นที่ให้คุณสังเกตและฟังลึกกว่าเดิม ควบคุมการสนทนาได้แนบเนียนกว่า เพราะอีกฝ่ายจะปรับการพูดตามจังหวะความเงียบของคุณ สร้างเสน่ห์ลึกลับ เพราะคนที่ไม่พูดทุกอย่างออกมาทันที มักจะถูกมองว่าน่าค้นหาและมีอะไรมากกว่าที่เห็น เงียบเพื่อฟังให้ลึกกว่า คนทั่วไปมักฟังเพื่อจะตอบกลับ แต่คนที่ใช้จิตวิทยาจะฟังเพื่อเข้าใจ ความเงียบทำให้ได้ยินสิ่งที่ซ่อนอยู่ เช่นเสียงถอนหายใจเล็กๆ การเว้นวรรคที่ยาวผิดปกติ หรือการใช้คำพูดที่ไม่ตรงกับอารมณ์จริง ยิ่งเงียบมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ยินเสียงที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา ต่อมาเงียบเพื่อให้คนอื่นเปิดใจ ในเชิงจิตวิทยา คนมักจะรีบเติมเต็มความเงียบโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณไม่พูดเขาจะพูดเพิ่มเอง นี่คือเหตุผลที่นักจิตวิทยาและนักสืบมักจะใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ เพราะมันทำให้คู่สนทนาเผยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาโดยไม่รู้ตัว ความเงียบยังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามีพื้นที่ปลอดภัยที่จะเล่า เงียบเพื่อสร้างอำนาจ คนที่ไม่เร่งพูด ถูกมองว่ามั่นใจ เพราะไม่จำเป็นต้องรีบอธิบายหรือพิสูจน์อะไร ความเงียบทำให้คำพูดของคุณที่ตามมามีน้ำหนักมากกว่า ในการประชุม คนที่พูดน้อยแต่พูดตรงจุดมักได้รับการยอมรับมากกว่า คนที่พูดยาวแต่ไม่สรุป เงียบเพื่อควบคุมสถานการณ์ ในการเจรจาหรือเถียงกัน ความเงียบทำให้อีกฝ่ายไม่แน่ใจว่าคุณคิดอะไร ส่งผลให้เขาเผลอแสดงไพ่ในใจออกมาก่อน ความเหนือกว่าที่เกิดจากการรู้จักใช้ความเงียบ น่าเชื่อถือและดูมั่นใจ เพราะไม่ต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูด เข้าใจคนอื่นได้มากกว่า เพราะความเงียบเปิดพื้นที่ให้คุณสังเกตและฟังลึกกว่าเดิม ควบคุมการสนทนาได้แนบเนียนกว่า เพราะอีกฝ่ายจะปรับการพูดตามจังหวะความเงียบของคุณ สร้างเสน่ห์ลึกลับ เพราะไม่พูดทุกอย่างออกมาในทันทีทำให้คนอย่างรู้จักคุณมากขึ้น ปกป้องตัวเองจากคำพูดที่ไม่จำเป็น ความเงียบช่วยรักษาความสัมพันธ์ได้มากกว่าการโต้เถียง ฉะนั้น ความเงียบคือภาษาที่ไร้เสียง แต่ทรงพลังที่สุด คนที่ใช้จิตวิทยาเข้าใจดีว่า การเงียบในเวลาที่เหมาะสม ดังกว่าคำพูดนับพันประโยค และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหนือกว่าคนอื่นโดยไม่ต้องพยายามมากมาย 4. การสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ เพียงแค่ให้คนรอบตัวรู้สึกว่าเขาสามารถแสดงตัวตนได้ โดยไม่ถูกตัดสิน หรือแสดงความเห็นโดยไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป คุณก็สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และได้รับความเคารพจากคนอื่น สิ่งที่ผู้คนโหยหามากที่สุดไม่ใช่เพียงแต่ความสำเร็จหรือคำชม แต่คือพื้นที่ที่พวกเขาสามารถเป็นตัวเองได้โดยไม่ถูกตัดสิน ซึ่งสิ่งนี้เองถูกเรียกว่า พื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ และเป็นหนึ่งในพลังทางจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดถึง แต่คนที่เข้าใจและใช้มันได้จะเหนือกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด พื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์คืออะไร คือการที่คนหนึ่งรู้สึกว่า เมื่ออยู่กับคุณ เขาไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องเสแสร้งและไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิ ถูกมองว่าไม่ดีพอ หรือถูกทำให้รู้สึกด้อยค่า เขาสามารถเล่าเรื่องลับได้โดยไม่กลัวจะเอาไปพูดต่อ เขาสามารถแสดงความอ่อนแอได้โดยไม่กลัวจะถูกหัวเราะเยาะ เขาสามารถพูดความจริงได้ โดยไม่กลัวจะถูกโจมตี ทำไมการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์จึงทำให้เหนือกว่า
คุณจะเข้าถึงใจคนได้ลึกกว่าคนอื่น เมื่อคนรู้สึกปลอดภัยเขาจะเล่าเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง สร้างสายสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงไม่ได้มาจากคำพูดหวานหู แต่มาจากที่อีกฝ่ายรู้ว่าอยู่กับคุณแล้วไม่ต้องกลัว คุณกลายเป็นที่ปรึกษาที่คนอยากเข้าหา ผู้คนชอบอยู่ใกล้คนที่ทำให้พวกเขารู้สึกดี รู้สึกสบายใจ และไม่ถูกตัดสิน นั่นทำให้คุณเป็นที่ต้องการโดยไม่ต้องพยายาม ส่งเสริมความร่วมมือและความไว้ใจ ในการทำงานหรือในทีม คนจะพร้อมแชร์ความคิด กล้าแสดงออกและเต็มใจร่วมมือมากขึ้น หากรู้ว่าสิ่งที่พูดออกมาปลอดภัย วิธีสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ ฟังอย่างแท้จริง ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้ตอบ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ตัดสินทันที หลีกเลี่ยงคำพูดเชิงตำหนิ ใช้คำพูดที่โอบอุ้ม เคารพความลับ สิ่งที่คนเลือกเล่าให้คุณฟังคือการมอบความไว้ใจ อย่าทำลายมัน ยอมรับความแตกต่าง ไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นในแบบที่คุณอยากเห็น พื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์หมายถึง สภาพแวดล้อมทางจิตใจที่ทำให้คนรู้สึกว่าจะไม่ถูกตัดสิน จะไม่ถูกตำหนิ จะไม่ถูกลดคุณค่า และสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้เต็มที่ คนที่สร้างพื้นที่นี้ได้ มักจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด เข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ดี คือมีเอมพัตตีสูง ไม่รีบร้อนแก้ปัญหา แต่อยู่เป็นเพื่อนกับความรู้สึกนั้นก่อน ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นี่คือจิตวิทยาเชิงมนุษยสัมพันธ์ที่คนทั่วไปมองข้าม พลังของการฟังโดยไม่แทรกแซง หนึ่งในทักษะหลักของคนที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ได้ คือการฟังอย่างตั้งใจโดยไม่พยายามควบคุมการสนทนา เพราะรู้ว่าบางครั้งคนเราไม่ได้อยากได้คำแนะนำแต่แค่อยากมีใครอยู่กับความรู้สึกนั้นด้วยกัน นี่คือจิตวิทยาระดับสูงที่ต้องรู้เท่าทันตัวเอง และให้พื้นที่คนอื่นโดยไม่ไปแย่งเวที ไม่รีบตัดสินความรู้สึกของคนอื่น อีกหนึ่งพฤติกรรมของคนที่ใช้จิตวิทยาสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ คือเขาไม่ตัดสินว่าใครควรรู้สึกอย่างไร ฉะนั้น คนที่ใช้จิตวิทยาในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ ไม่ได้ชนะใครด้วยการพูดเสียงดัง หรือใช้เหตุผลกดทับคนอื่น แต่เขาชนะด้วยการทำให้คนอยากเข้าหา อยากไว้ใจ และอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น นี่คือความเหนือกว่าที่ไม่ต้องอวด แต่สัมผัสได้จากความรู้สึกจริง ๆ ของผู้คนรอบตัว
5. การเลือกทำสิ่งเล็กๆ อย่างชาญฉลาด การปรับจิตวิทยาเพียงเล็กน้อย เช่น การยิ้ม การสบตา การแสดงออกทางกายที่เหมาะสม หรือการให้คำแนะนำอย่างนุ่มนวล สามารถทำให้คุณดูเป็นคนมีพลัง มีความมั่นใจ และเหนือกว่าคนทั่วไป หลายคนมักคิดว่าความสำเร็จหรือความเหนือกว่า ต้องมาจากการทำสิ่งใหญ่โต แต่ความจริงแล้ว สิ่งเล็กๆ ที่เลือกทำอย่างชาญฉลาด กลับสร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาล คนที่เข้าใจจิตวิทยารู้ดีว่า รายละเอียดเล็กๆ สามารถสร้างอิทธิพลและเสน่ห์อย่างลึกซึ้ง
ทำไมสิ่งเล็กๆ จึงสำคัญ สร้างความประทับใจที่ยาวนาน การทำสิ่งเล็กๆ เช่น การจำชื่อเพื่อนร่วมงาน การถามไถ่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาใส่ใจฉันจริงๆ ควบคุมภาพลักษณ์โดยไม่ต้องพูดเยอะ การทำสิ่งเล็กๆ อย่างชาญฉลาด เช่น การส่งข้อความสั้นๆ ขอบคุณ หรือยิ้มอย่างจริงใจ สามารถสื่อสารว่า ฉันเป็นคนมีวุฒิภาวะและน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องบอกด้วยคำพูด สร้างความสัมพันธ์เชิงลึก คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ มักทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและไว้ใจได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเครือข่ายหรือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความเหนือกว่าที่เกิดจากการทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างชาญฉลาด คนอื่นจะจดจำคุณได้ดี เพราะคุณสร้างความประทับใจแบบละเอียดและไม่บังคับ สร้างความน่าเชื่อถือและเสน่ห์ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ แสดงถึงความรอบคอบและชาญฉลาด สร้างอิทธิพลเชิงบวก คนมักอยากอยู่ใกล้คนที่ใส่ใจรายละเอียดทำให้คุณมีอิทธิพลในเครือข่ายและการทำงาน การเลือกทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างชาญฉลาด ของคนที่ใช้จิตวิทยา การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม คนทั่วไปมักโฟกัสเรื่องใหญ่ แต่คนที่ใช้จิตวิทยาเข้าใจว่า สิ่งเล็ก ๆ สะท้อนความใส่ใจและความเข้าใจ หลักจิตวิทยา การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ กระตุ้นความรู้สึกของผู้ฟังว่าตัวเองมีค่า และทำให้เกิดความไว้วางใจ การเลือกใช้คำพูดเล็ก ๆ แต่ทรงพลัง ไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่คำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างความทรงจำได้ หลักจิตวิทยา ประโยคสั้นกระชับ และมีความหมายลึกซึ้ง จะเข้าไปในสมองและจิตใจผู้ฟังได้ง่ายกว่า การเลือกเวลาและจังหวะ คนที่ใช้จิตวิทยาจะรู้ว่า เวลาเหมาะสมทำให้สิ่งเล็ก ๆ มีค่ามากขึ้น หลักจิตวิทยา Timing is everything การกระทำเล็ก ๆ จะทรงพลังที่สุด เมื่อคนพร้อมรับและอยู่ในสภาพอารมณ์ที่เหมาะสม การสังเกตและตอบสนองอย่างพอดี การทำสิ่งเล็ก ๆ ที่ชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การทำ แต่คือการสังเกตและตอบสนองอย่างพอดี หลักจิตวิทยา การตอบสนองตามสัญญาณของผู้อื่น ช่วยสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก และทำให้คนเชื่อใจคุณมากขึ้น ทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างสม่ำเสมอ คนที่เหนือกว่าไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่ แต่ทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างต่อเนื่อง หลักจิตวิทยา ความสม่ำเสมอสร้าง trust ความเชื่อใจและความมั่นคงในสายสัมพันธ์ ฉะนั้นการเลือกทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างชาญฉลาด เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่โต แต่ความรอบคอบ ความใส่ใจ และการเลือกจังหวะในการทำสิ่งเล็ก ๆ จะสะท้อนเป็นคนมีวุฒิภาวะ น่าเชื่อถือ และน่าจดจำ สรุปให้ฟังว่า การปรับใช้จิตวิทยาเพียง 1%ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ผลลัพธ์กลับเกินคาด มันทำให้คุณเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกว่า และดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ มีเสน่ห์ โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป เพียงแค่สังเกต ฟัง และใช้คำพูดเล็ก ๆ อย่างชาญฉลาด คุณก็สามารถก้าวขึ้นเหนือคนอื่นได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองมากนัก